สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่อง
วันนี้อยู่ใน
เจ้าคุณแอนเจ้านายสตอรี่
เจ้าคุณแอนเจ้านายสตอรี่ครับ
ครับ
วันนี้พวกหนูจะมาทำอะไรกันครับ
ย่างมาชเมลโล่ครับ
ย่างมาเป็นโอ
ย่างมาร์ชเมลโล่ต้องทำยังไงบ้างครับ
ต้องมีอุปกรณ์
ต้องมีอุปกรณ์
เตาถ่าน
คือ เตาถ่าน
Okay.
ไม้เสียบลูกชิ้น
มาเป็น โลก่อน
Okay.
แล้วก็ไม้เสียบ
แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้น
ลูกชิ้น
Okay.
เอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไม้เสียบมาชเมลโล่ครับ
แล้วเราจะทำยังไงครับ
เราจะ เอาไม้เสียบลูกชิ้นน่ะไปเสียบกับมาชเมลโล่แล้วเอาไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยไปทำแบบนี้ ใกล้ๆฐานนิดนึง
โอเค เราเริ่มกันเลยไหมครับ
ครับครับ
ลุยเลย
เจ้านายอยากเอารสไหน
เดี๋ยวเลือกเอง
เอาไหน
หอยนิ่มจัง
นิ่มมากก็มันเป็นแล้วก็นิ่มอยู่แล้วไง
ขั้นตอนต่อไป เข้าใกล้ๆ
นี่มันมีไฟไหมเนี่ย มีไฟไหมเจ้านาย ตากล้องมีไฟไหมคะเนี่ย
มีครับ ลองเอามือ อิงดูดิครับ อิงไฟดูมันร้อนไหม
ร้อนครับ
โอเค ต้องทำยังไงถึงจะได้กินครับ
ต้อง รอ สัก
รอ
กี่ชั่วโมงดีเอ้ยไม่ถึงชั่วโมงหรอกมั้ง น่าจะ3 นาที นานไปมั้ง
แล้วก็อย่าลืมเป่าด้วยนะครับ เพราะมันร้อน จะละลายไหมเนี่ย
จะพอ
ไหนดูหน้าดิ อยากกินหรือยัง ว้า
โอ้ เกือบโดน
คงจะละลายแล้ว
ไม่ละลายหรอก
ต้องมาร์ชเมลโล่เป็นสีอะไรครับถึงจะกินได้ครับ
มาร์ชเมลโล่จะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลไหนขอดูดิเป็นหรือยัง
ยังเลยครับ
ของหนูเป็นแล้วครับ
ไหนครับ
โกหกปะเนี่ย
โอ้เริ่มนิดนึงครับ เริ่มนิดนึงแล้วครับ
นี่ไปก่อน
โอ้ยจริง ทำไมเจ้านายเอาใกล้ขนาดไหนเนี่ย
ให้ลวดมันโดนสิ
รุ่นมันโดนอย่างนี้หรอ
จนสุด
อุ้ย เจ้านายก็เจ้านายทำอย่างนี้สิ
ได้หรอ จะเลย
โอ้ยเจ้านายจะละลายแล้ว โอ้เหม็นมาก ได้ไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โห
ไหนครับดูหน่อยครับ โอ้โห
ต้องผม
น้ำตาแล้ว
ต้อง
หอมหรือยังครับ
โอ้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 แป๊บนึงแป๊บนึง
มันจะละลายแล้ว
โอ้ยจะหลุดแล้ว ทำไงอ่ะ
เป่าครับ มาเริ่มกินกันยัง
อ่ะ
ด้านนี้ยังไม่สุก กินเลยได้ไหม
เอ้า
อร่อย
เจ้านายกินไปแล้วเหรอครับ
อร่อยไหม
อ้าว เพื่อนๆไม่เห็นเลย ไหนขอดูหน่อย
<laughs> โอ้โหไม้เลย
โอ้เยี่ยมมากมากโอเคเอาใหม่ครับ
มันจะละลายแล้วอ่ะผมขอกินหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับไหนลองขอลองดูหน้าตอนกินหน่อยครับ
มัน อ่ะ
ร้อนหรือเปล่า
อ้าวมันติดปาก วันนี้อร่อยมากเลย อร่อยกว่าเกมทำลายโลก
ฮะอะไรอ่ะ
ติดดาก
อ้ว
โอ้
อะ
เอา เอา อะไรอ่ะ
เอารสนี้ดีไหมเนี่ย รสนี้ไม่ดีกว่า เอารสนี้ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่า เอารสไหนดีเนี่ย
เจ้านายเอารถลองรถสีชมพูดูดิ
ไม่มี
เฮ้ยสีแดงสีแดง
เสียบ แล้วก็ ยัง
อุ๊ย อันนี้ดูยากนะเนี่ย ผมแตกต่างอะไร
ถ้าละละลาย
เจ้านายลองพลิกดูดิ พลิก
ขอดูหน่อยเหลืองหรือยังครับ
ผม
ไหนครับ
ยังไม่เหลืองเลย
โอเค
ผมก็ยังไม่เหลือ
นะครับ ขอดูหน่อยครับ ดูใกล้ๆหน่อยครับ
ยาวอย่างมาก
จะเอาจนกล้องเลย นี่มันมีไฟจริงนะ
ลอง เอามือเข้าไปใกล้ดูดิครับร้อนไหมครับ
มันก็ร้อนตรงหน้า
มันน่าจะทำอย่างนี้ได้นะเจ้านายเอาวาง
เหงื่อเกือบจะแตกแล้ว แต่กล้องนี่มันมีไฟจริงๆหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนนะ
มีครับ
จริงนะ
ดูพี่ เอ้ย เฮ้ยอย่าเอาไปใกล้มากนะ เอาสูงๆหน่อย
ไหนครับ
นี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
โอเค
โอ๊ยเดี๋ยวนะมันไม่รู้จะไปแล้ว
เฮ้ยมันจะไหม้แล้วเนี่ย ก่อน
สงบสินะ ไม่เลย ละลายแล้ว
โอเคเจ้านาย ลอง ลองกินดูพี่
ตะกล้อง
นี่มันสุกแล้ว
ตึกแล้วตึกแล้ว
มันสุกแล้วครับกินได้ครับ
กลัวร้อนอ่ะ
โอ้ยไม้ไม่อร่อยเลย เฮ้ย ตากล้อง ผมอาจจะเสียบสองอันได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
น่าจะนานนะ
ตะกล้อง
โอ้โหดูหน้าหน่อยครับ
ตากล้อง
ดูหน้าเวลากินหน่อยครับ โอ้หน้าอะไรเนี่ยครับ
หน้าเวลาเล่นเกมครับเขาจะกดตลอดเลย
มันน่าเบื่อ
น่าเบื่อตรงไหนอะเกมอะ เกมสนุกจะตาย
มาถึงย่างมา
โอ้โหสีสวยมากครับ
เฮ้ยเจ้ายก
ไหนครับขอดูหน่อยครับ
ให้หมู
น่ากินมากเลยครับ
โอ๊ะโอ๊ะตากล้องมันจะหลุดแล้ว
ไม่เป็นไรครับมันแน่นอยู่มันไม่หลุดหรอกครับ
กล้องครับ ผมขอเสียบสองอันเลยนะ
ได้ครับ
เสียบสามอันเลย
โอ๊ยมันเยอะไปนะ
มันจะไม่สุก มันจะไม่สุกครับ
กัน
เดี๋ยวขอดูหน่อยครับสองอันแบบไหนครับ
จะทำหนังนี้
ของเจ้านายขอดูหน่อย
เอ้ยโดนแล้วโดนแล้วเอ๊ะ เดี๋ยว มันกินแล้ว มันกินแล้ว เดี๋ยว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรหล่น อะไร โอ๊ย ลมเย็นจัง
แล้วก็ มันลอย เป็นแป้ง ต้องใส่ชุดนอน
ตอนนี้มันตอนเช้าไง เดี๋ยวถ้าเราอาบน้ำอ่ะแล้ว เราก็ออกมาข้างนอกเราก็ตัวสกปรกสิแล้วเราก็ต้องอาบน้ำใหม่
มา ก็เหนียวเหนียวเหนียว เพื่อนๆครับ วันนี้ เราย่างมาชเมลโล่วันปีใหม่ครับ
ช่วงปีใหม่
ช่วงปีใหม่ครับ
ครับเหรอครับ
แล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ
ลืม บ๊ายบา
ว่าอยากให้ทำช่องอะไรบ๊ายบาย
ย